สวัสดีค่ะ รถบ้านราคาถูกมาแล้วนะคะ วันนี้มาแนะนำกับ Isuzu D-Max สามจุดศูนย์ นะคะ สี่จุดสี่ VGS Z Hi-Lander Cab สี่ ประตูสีขาว เกียร์ออโต้ ปี สองพันสิบสอง ค่ะ เป็นรถบ้านสวยสภาพดี ล้อแต่งตรงรุ่นเบิกใหม่ ยางใหม่มาเลยค่ะ เบิกมาหลายหมื่นเลยทีเดียว ช่วงล่างเปลี่ยนใหม่ RC หนุบหนึบไม่โยนเกาะถนนสุดๆ ค่ะ รถสวยไม่เคยชน น็อตไม่เคยขยับ ไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่น กว่ากิโล ไม่เคยบรรทุกหนักเจ้าของดูแลดีมากๆเลยนะคะ ภายในเบาะไฟฟ้า เป็นรุ่นท็อปสุดจอกล้องออปชั่นครบนะคะ เกียร์ออโต้ขับลื่นแรงประหยัดหาอยู่ ไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ รับรองไม่ผิดหวังแน่นอนกับคันนี้นะคะ กับราคา สี่แสนเก้าหมื่นแปดพัน บาทค่ะ จัดไฟแนนซ์ได้เต็มฟรีดาวน์ผ่อนสบายๆที่ เจ็ดสิบสอง งวดกันเลยนะคะ รถจอดอยู่ที่บางบัวทองท่านไหนที่สนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ แปด สาม หก หนึ่ง เก้า สี่ แปด นะคะ และขออนุญาตฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้กับช่อง YouTube ด้วยค่ะ